บั้งไฟบั้งนี้เป็นของทีมงานทิวากร อุ้ย โอ้ย สุดยอดของการเดินทาง
สุดยอดแฮง
รุ่นครับพี่น้อง เป้าหมายคือ 380 สิเบาได้บ่ สิเฮ็ดได้บ่นะครับ โปรดติดตาม นี่คือบั้งไฟมาบักจ้อน ทีมงานทิวากรส่งเข้าประกวด บั้งไฟจากเมืองยโสธร 120 ผ่านไป เบามากๆ เบามากๆ พี่น้อง มีการเจิดขึ้นต่อพุ่นแล้ว นี่ครับ อาการของการเจิดขึ้นต่อพี่น้อง ถืกลมหอบลมอุ้มครับ คันอยู่ในลักษณะจั่งซี้ ได้ลุ้นครับ เป้าหมาย 380 น่าสิผ่านได้ เอาลุ้นกันยาวๆครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทีมงานรุ่งทิวา นักสู้จากเมืองบั้งไฟแสน เมืองยโสธร ตอนนี้ก็ยังสูงครับ มุมกล้องก็ยังแหงนอยู่ 80 องศา เรดาร์ว่าได้อีกอยู่ 150 แสดงว่า 300 ซ้ำซีม
ตอนนี้ 338 แล้วเนาะ
เป้าหมายคือ 380 เบาดีครับ เบาดีมาก จั่งใดจั่งนิ่งแท้ เป็นบั้งไฟจวดครับ บั้งไฟบ่นั่งฐาน สปีดต้นเร็วตั้งแต่ออกจากฐานเลยนะครับ ถ้าขึ้นได้นี่สูงมากๆ เพราะบ่มีการสูญเสียขี้เกียจ กล้องแทบไล่นำบ่ทันว่าหั่น คิดว่าเพิ่นสินั่งฐาน แต่บ่นั่ง มุมกล้องต่ำลงมาครับ ตอนนี้ 45 องศา 280 ผ่านไป 300 นี่ซ้ำซีม เบามากๆ
320 แล้ว
ตอนนี้มุมกล้องเหลือ 30 องศา 320 ผ่านไป ต่อหน้าต่อตาครับพี่น้อง เห็นสุวิแน่นอน ต่ำลงมาแล้วครับ ตอนนี้เหลือ 20 องศา ถ้าฟังเสียงกระทบดินครับ ต่ำลงมา 10 องศาแล้วพี่น้อง จักหน่อยกับปลายไม้ครับ ยิ่งต่ำยิ่งเร็ว ตึม เท่าไหร่ก็จ่อย 407 วินาที สุดยอดครับ